สวัสดีค่ะ Horo With Sis เองนะจ๊ะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว อันนี้เป็นดวงรายเดือนนะ ของชาวราศีเมษ แล้วก็เป็นเรื่องที่แยกออกมา เราดูเรื่องทั่วไปกันแล้ว รอบนี้เรามาดูเรื่องความรักแบบเน้นๆกันเลยดีกว่า จะแบ่งเป็น2ภาค คือภาคคนโสดและคนมีคู่ เพราะฉะนั้น ก็น่าจะละเอียดกว่าดูแบบปกติทั่วไปอะเนาะ เพราะนี้ดูแบบเจาะลึกให้จุใจกันไปเลย เพราะว่ามี request มาอยากได้คลิปแยกแบบจุกๆเลยค่ะ ความรักแยกให้หน่อย คนโสดมีคู่อะโอเคได้ โอเคเลย จัดไปให้ จัดให้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันนี้จะเป็นดวงความรัก เดือนมกราคมของชาวราศีเมษนะ ปี 2566 นะจ๊ะ ปีใหม่นะจ๊ะ มีปีใหม่แล้วนะจ๊ะ เข้าปีใหม่แล้วนะ ความรักเดือนมกรา บางทีถ้าพูดผิดบอกว่าไปเป็นสัปดาห์ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะ บางทีดูดวงรายสัปดาห์บ่อยมันติด มันชิน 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 ปากมันก็จะหลุดออกไปเป็นรายสัปดาห์อยู่เรื่อย เพราะฉะนั้นต้องขออภัยไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะจ๊ะ เผื่อหลุด เผื่อหลุด นี่ดวงความรักนะ แยกเป็นคนโสดคนมีคู่นะ โอเค เรียบร้อย โอเค ขอเกลี่ยนิดนึงนะ จะได้ไม่ติดกัน เพิ่มเนื้อที่ด้วย เรามาเริ่มความรักของคนโสดกันเลยดีกว่า ว่าโสดยังมีความสุขไหม หรือโสดไม่แฮปปี้ โสดแล้วจะมีคนเข้ามาหรือเปล่า คนโสดก่อนนะ มีคนโสดนะจ๊ะ คนโสดมา คนโสด ความรักเป็นไงบ้าง โอ้ย บอกเลยคนโสดนะ คนโสดก่อนนะ ความรักของคุณเนี่ย ช่วงเนี้ย บอกเลย คุณพอใจกับความโสดของตัวเอง ยังไม่มีใครเข้ามา ยังคงยืนหนึ่งในความโสดสนิท ไม่ได้อยากจะมีคู่ด้วยนะ คือมันมีความเหงาบ้างแหละ มีความแบบน่าจะมีใครเข้ามาบ้างแหละ แต่พอรวมๆสรุปแล้ว คุณไม่ได้อยากได้ใครเท่าไหร่ คุณพอใจกับชีวิตโสดของคุณอย่างมาก ทั้งต้นเดือน ทั้งกลางเดือนเลย คุณรู้สึกคุณแฮปปี้มีความสุขกับความโสดนี้แล้ว แล้วความรักของคุณที่มีเนี่ย จะเป็นความรักของเพื่อนของครอบครัว คือมันเติมเต็มคุณดีอยู่แล้ว คุณรู้สึกแฮปปี้กับมัน ทำอะไรก็คล่องตัว ไม่มีความเดือดร้อนหรือปัญหาใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับการที่ไม่ได้มีแฟนหรือว่าไม่ได้มีคู่ ไม่ได้มีคนรัก คุณรู้สึกดีซะด้วย <laughs> แต่คราวนี้มันมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาช่วงปลายเดือนนะ คุณอาจจะเริ่มเหงา อาจจะเริ่มรู้สึกท้อแท้ หรือเริ่มรู้สึกแบบอยากมีใครสักคนแบบเข้ามาเป็นที่พึ่ง เข้ามาปรึกษาหารือเป็นเพื่อนคู่คิดกันหน่อยก็น่าจะดี ช่วงปลายสัปดาห์ เอ้ย ปลายเดือนสิ ช่วงปลายเดือนเนี่ย ชาวราศีเมษความรักน่าจะมีปัญหาอะไรนิดนึง เข้าไปสู่ความเหงาเศร้าสร้อย คุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่า จนมันทำให้คุณรู้สึกว่าถ้ามีคนดูแลสักหน่อยก็น่าจะดีนะ อาจจะมีฟีลลิ่งนั้นขึ้นมาว่าพอป่วยแล้วแบบ มันเหงาแฮะ ร่างกายไม่ดีพาจิตใจเหงาหงอยอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าอยากมีคู่อยากมีคนดูแล แต่ไม่เป็นไรเพราะคุณหายป่วยคุณก็กลับมาแฮปปี้แล้ว มันเป็นอารมณ์อ่อนไหวชั่ววูบแป๊บหนึ่งอะไรเท่านั้นเองสำหรับคนที่ช่วงนี้ราศีเมษโสดอยู่นะ ช่วงปลายเดือน พอคุณหายป่วย คุณก็กลับมาแบบสวยเลิศเชิดหยิ่งอะไรอย่างเหมือนเดิมและหล่อเลือกได้สวยเลือกได้อีกแล้วจ้ะ อะไรประมาณนี้แบบอยู่คนเดียวสบายใจอีกแล้ว ไม่อยากได้ใครอยู่คนเดียวสวยๆก็มีความสุขดี เท่ากับว่าเดือนนี้ทั้งเดือนชาวราศีเมษเรื่องความรัก ถ้ายังโสดอยู่ยังไม่มีอะไรเข้ามานะ ยังคงยืนพื้นความโสดอยู่ ถึงมีคนเข้ามาจริงก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในแนวเป็น friend zone เป็นเพื่อนกัน ยังไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์รูปแบบที่เป็นคนรัก เป็นคู่รัก หรือว่าจะเป็นแฟนอะไรพวกนี้ยังไม่มี ถึงมีคนเข้ามาถึงเขามาสนใจคุณ คุณก็ไม่สนใจเขาอะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นไปในแนวนี้มากกว่าสำหรับคนโสดนะ สำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนมกราคม โอเค คนโสดผ่านนะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูสำหรับคนที่มีคู่กันบ้าง ว่าคนมีคู่แล้วหรือมีครอบครัวแล้วเนี่ย ความรักจะเป็นยังไงในช่วงเดือนมกราคมนี้ มาเลย ความรักจะสดใสหวานแหววไหม โอ้ The Empress ขึ้น โอ้โห ส่วนคนมีคู่คือแฮปปี้มาก ทั้งเดือนเลยนะ มกราคมนะ คนที่มีคู่แล้วนี่แบบครอบครัวมีความสุข คนรักดูแลเอาใจใส่ดี The Empress ขึ้นเท่ากับว่าได้รับการดูแลดั่งเจ้าหญิงเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ย เวอร์เนาะ เวอร์เลยเนาะ แต่ไพ่ขึ้นอย่างนี้ก็ต้องตอบตามหน้าไพ่ว่ากันตามหน้าไพ่จะไปบอกอะไรที่มันไม่ใช่ก็ไม่ได้ ก็ต้องบอกตามที่ไพ่เขาขึ้นมาเนาะ ได้รับการดูแลอย่างดีด้วยนะ แล้วบางคนเนี่ย คนรักอาจจะหาอะไรมาให้ เอาอกเอาใจอย่างดีช่วงกลางเดือน อยากได้อะไรไปหามาให้ อยากจะทำอะไรจัดให้ อยากได้อะไรจัดให้หมดอะไรแบบนี้ ความรักสวยงาม แล้วก็พูดตรงๆชาวราศีเมษที่มีครอบครัวมีคนรักแต่งงานแล้วด้วยเนี่ยนะ ความรักช่วงนี้รายล้อมรอบตัวมาก เป็นที่รักมาก เป็นที่รักมาก มีแต่คนให้นั่นให้นี่มันอบอวลไปด้วยความรักความหวังดี ความเมตตาปรารถนาดีต่อกันอย่างสูงมากตั้งแต่ต้นเดือนไปยาวๆจนถึงปลายเดือนเลยนะ ยิ่งช่วงปลายเดือนเนี่ยคุณยิ่งแฮปปี้มาก ยิ่งถ้าหากใครที่แบบ เป็นคุณแม่เป็นคุณพ่อแล้วมีเด็กๆมีลูกเล็กนะช่วงนี้แฮปปี้อยู่กับลูกเล่นกับลูกงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งกันอยู่ในครอบครัวอะไรแบบเนี้ย ครอบครัวมีการแบบไปมาหาสู่และรักใคร่กลมเกลียวกันค่อนข้างดีช่วงปลายเดือนนะ ต่อให้มีปัญหาอะไรเข้ามาช่วงเนี้ย ปัญหาพวกนั้นน่ะจะได้รับการแก้ไขไปอย่างรวดเร็วมาก คือบางคนเนี่ยมันมีปัญหาซ่อนอยู่ลึกๆแหละ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกยากเย็นแสนเข็ญอะไรบางอย่าง แต่พอมาเจอหน้าครอบครัวคนรัก มันทำให้ความเหนื่อยความอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันลดทอนลงหรือบางคนก็อันตรธานหายไปเลย ไอ้ความเหนื่อยยากลำบากลำบนอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย มันหายไปเลยจ้ะ เท่ากับว่าเหมือนมีความรักมีคนรัก เป็นคล้ายๆกำลังใจ มีครอบครัวที่อยู่เพื่อนฝูงที่รายล้อมรอบตัวคุณเนี่ยให้กำลังใจเป็นอย่างดีนะ ต่อให้เจอเรื่องอะไรก็สามารถผ่านได้ เพราะมีความรักเป็นแรงใจแรงบันดาลใจนั่นเอง นี้สำหรับคนที่มีคู่นะจ๊ะ ค่อนข้างดีมากที่มีคู่มีครอบครัวดีๆมากเลย โอเค เรียบร้อย เราดูกันไปแล้วแบบแยกนะ คราวนี้จะมีหัวข้อพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งหัวข้อคือ ไพ่อะอยากจะบอกอะไรคุณเป็นพิเศษไหมเกี่ยวกับเรื่องความรัก หรือมีอะไรจะเตือนหรืออยากจะให้คุณทำอะไรเป็นพิเศษไหมเพื่อให้ความรักของคุณเนี่ยดีขึ้น หรือยั่งยืนมากกว่าเดิม หรือคุณจะมีความสุขมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ไพ่อยากบอกอะไรเป็นพิเศษเรื่องความรักไหมชาวราศีเมษ โอเค ไพ่แอบเตือนว่าการที่คุณทุ่มเทลงไปในเรื่องความรักด้วยความจริงใจด้วยความอะไรต่อมีอะไรที่คุณทุ่มเทให้น่ะ มันดีแล้ว แต่ขณะเดียวกันเนี่ยไพ่มีการบอกว่า7ดาบขึ้น ให้คุณระแวดระวังไว้หน่อย การที่จะทำอะไรลงไปแบบทุ่มเทขนาดนั้น เพราะว่าส่วนใหญ่ชาวราศีเมษชอบทุ่มเต็มที่ใช่ไหม ไปดูแลก็คือดูแลเต็มที่ ทำอะไรทำเต็มที่มาก ความรักก็เต็มที่เหมือนกัน ไพ่บอกให้ยั้งไว้บ้าง เพราะบางคนเนี่ยพอเป็นชาวราศีเมษจะชอบทุ่ม พอทุ่มเสร็จมันคาดหวัง มันเผลอคาดหวัง คาดหวังเอากับสิ่งต่างๆ หรือแม้แต่คนรักครอบครัวเพื่อนอะไรแบบเนี้ย มันมีความคาดหวังสูง แล้วบางทีมันไม่เป็นไปตามคาดหวัง คุณจะเสียอกเสียใจได้ง่าย เลยนะ แบบฉันทุ่มเทให้ขนาดนี้ ทำให้ขนาดนี้ ทำไมถึง ยังเป็นแบบนี้อยู่ล่ะ ทำไมถึงไม่เห็นว่าเนี่ย ฉันทุ่มเทขนาดนี้แล้ว ก็ช่วยทำให้มันดีขึ้นหน่อยได้ไหม ไม่เอานะ อย่าไปคาดหวังขนาดนั้น คือเราให้ความรักให้อะไรเขาไปแล้ว ดูแลเขาอย่างดีทุ่มเทแล้วเนี่ย เราต้องปล่อยวางนะ เหมือนไพ่บอกว่าให้หัดปล่อยวาง ถ้าไม่ปล่อยวางนี่คือ คุณได้แต่เสียใจอย่างเดียวเงียบๆเลยนะ ถ้าคุณปล่อยวางไม่เป็น เพราะว่านิสัยที่ชอบทุ่มแล้วมันเผลอคาดหวังโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นแหละ ไพ่บอกว่าให้ถอยออกมาดูอยู่ห่างๆบ้าง ยิ่งถ้าหากคุณคนไหนนะ เป็นคุณแม่หรือคุณพ่อก็ได้ บางทีแอบคาดหวังกับลูกๆสูงอะไรแบบเนี้ย ให้ถอยออกมาสักหน่อย คอยดูอยู่ห่างๆ ดูห่างๆบ้าง ดูแลอยู่ห่างๆ คอยดูการเติบโต คอยดูว่าเขาจะตัดสินใจยังไง ค่อยๆดู หรือแม้แต่ ความสัมพันธ์กับคนรอบด้านก็ตาม ให้คุณสังเกตอยู่ห่างๆ ถ้าหากเขาต้องการความช่วยเหลือ ค่อยยื่นมือเข้าไปช่วย แต่ถ้าหากเกิดยัง ให้คุณถอยออกมาก่อน ยังไม่ต้องไปทำอะไรให้ทุกสิ่งทุกอย่าง 100% นะ เว้นระยะห่างไว้ให้อีกฝ่ายได้เติบโตได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ถ้าหากเขาไม่ไหวเดี๋ยวเขามาหาคุณเองแหละ ไม่ต้องห่วงนะ คุณจะได้ไม่เผลอไปคาดหวังอะไรมากมายเกินไปด้วย แล้วสุดท้ายไม่ผิดหวังว่า เอ้ย ฉันให้ขนาดนี้แล้วทำไมถึงยังไม่ดีอีก อะไรอย่างนี้ มันจะได้ไม่มีกรณีนั้นเกิดขึ้นนะจ๊ะ แอบเปิดให้อีกสักหนึ่งใบ โอเค ถ้าทำได้ดีความรักคุณก็จะสามารถไปต่อได้ยาวๆ ความรักก็จะมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะจ๊ะ ยังมีโอกาสพัฒนา ถ้าหากใครเพิ่งเริ่มคบก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดี ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วความรักก็จะยิ่งแข็งแกร่งมั่นคงแน่นแฟ้นนะจ๊ะ โอเคเรียบร้อย จบแล้วความรักของชาวราศีเมษในเดือนมกราคมนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้ หรืออยากจะแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปความรักคลิปนี้ของชาวราศีเมษเดือนมกราขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ เดือนหน้าคลิปหน้าสัปดาห์หน้าแล้วแต่เลยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย